นี่ไงแตกมาแล้วกลายเป็นลูก
ไปด้าน ไปด้านใส่หมวก
ไม่ได้ นี่ น้อยสาวเป็นเบบีแล้ว
เป็นเบบีแล้ว ไดโนเสาร์เป็นเบบีแล้วค่ะ
ทำไมเบบีมันออกมาจากตรงนั้นมันออกมาจาก
ไปดูซิมีมีตัวอื่นอีกไหม
ทำไมเขาเป็นเบบี ทำไมมันออกมาจากไข่ตรงนี้ไดโนเสาร์เป็นเบบีคะ น่ารักจัง น้อยสาวเป็นแม่อยู่กันค่ะ นี่มันตุ๊กตา เป็นแม่อยู่กันไง เป็นแม่อยู่กัน เอ้า น้อยสาวเป็นแม่อยู่กัน
ค่ะเขาเป็นแม่ลูกกัน
มันหายไปแล้ว
ออกไปแล้วเหลือแต่ไข่ไงมันจะออกเป็นตัวใหญ่ไง
มันหนีไปแล้วไงพันมันหนีไปแล้ว
เอาเราเข้าไปข้างในกันเออเฮตันพาน้องเดินไปเดี๋ยวไปลง
ไดโนเสาร์
ลงคลิปช่องเฮตันให้
ไดโนเสาร์นี่นายดาวขึ้นน่ะไดโนเสาร์นี่นายดาวขึ้นนี่นายไดโนเสาร์
ตั้นไม่จับมือน้องเลย
ปัน ปันปัน
เอาลูกปะเดินไปต่อครับ
ไม่มีสติกเกอร์แล้วนะ
ไม่เป็นไร เดินไปต่อเลย
นี่ไง
โอ้จระเข้ตัวใหญ่มากเลย
ไปเร็วไปเร็วจับมือ
ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวค่ะ
แค่ยูฟันเองเหรอ
ใช่มันเป็นแค่รูปปั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปทางนู้นทางนู้น
มาทางนู้นโอ้นู้นมา ปันปัน
ไปเฮตันเดินไปลูก
ไปเลย ไปเลย มานั่นไง ดูบอลเซ่ บอลเซ่ ไดโนเสา
อันนี้มันออกซาไลอา
ร์ ให้ยู ให้ยูแม่เหรอมันคือ
พันออกซาไลอา
มันคือไดโนเสาร์ให้ยูแม่เหรอ ไดโนเสาร์ให้ยูแม่อันนี้เหรอไม่มันคือไดโนเสาร์
พันอะไรตั้น
พันโนนานา
พันออกซาไลอา
อ่ะเดินตรงไปค่ะ
เออ
เดินตรงไป
มันคือจะ
มาเฮตันพาไป
น้อย
ตั้นแล้วตัวนี้อะไรเนี่ย
สี สองวัดก็ตัวอะไร
เนี่ยตั้นอะไร
ไอตัวนี้ เผ่าพันธุ์จระเข้ ให้แม่เองอ่ะ แม่เอง ให้แม่นะ ให้แม่เองนะ อันนั้นปลา ตัวใหญ่ มีแต่รูปปั้นมันไม่ใช่สวนสัตว์พาพามาที่ไหน
ปันปันเดินตรงไปเลยค่ะลูก
มาขอเอามาจากไหนน่ะอันนั้นน่ะเอามาจากไหนน่ะ
อ๋อเขาปั้นมารูปปั้น มันเป็นรูปปั้นค่ะ
ฮะเอามาจากไหนน่ะตัวจริง
มาจากในน้ำไหมคะ
ฮะเป็นลูกแม่เอง นะเป็นลูกแม่เลย เฮ้ยเป็นลูกแม่ เฮ้ย ไม่นายบ้า
อย่าอย่าเดินไปบนถนนนะลูกระวังรถ
เฮ้ยเขากินแล้วน่ะ แม่ขอจับลูกหน่อยนะเขากินปลา ปลาโต แม่อยู่แม่เท เขากินปลาโตแล้วนะ เขากินปลาโต นี่เสียงไดโนเสาร์ไหมครับ นี่คือไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าไบตันนะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่าขี้นะครับ อ่านั่นนะครับคือไดโนเสาร์ที่มีชื่อว่า บี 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 นะครับ ส่วนนั่นนะครับมันเป็นจอจระเสาร์นะครับที่ว่าเคนะครับ นะครับข้างหลังนะครับข้างหลังตรงนู้นนะครับอ่าตรง อันนั้นเนี่ย ชื่อว่าอ่า นู่นนะครับนู่น ตรงนู่นนะครับนู่นอ่ะ มันชื่อว่าตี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 นะครับเป็นลูกแม่เอง
ปาน
ไอ้สาวเป็นลูกแม่เองนะ
ปันปาน
ส่วนไอ้ไดโนเสาร์ตัวนั้นอ่ะ
ปันปัน what that sound?
ครับ ไอ้ส่วนไอ้ไดโนเสาร์ตัวตรงนั้นน่ะมันชื่อว่ากากากาโกโกโกกากากาโกโกโกนะครับ
<laughs> ไปเรามาเที่ยวที่ไหนกันเนี่ย
ฮะ
คะวันนี้เรามาที่ไหนกันคะ มีอะไรบ้างเอ่ย
เพิ่งไปดูแค่เดียวยังมีอะไรบ้าง
วันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนกันลูก หืม
ไม่เจอเหรอ
วันนี้เรามาที่ไหนกัน
มาที่สวนสัตว์
สวนนงนุช
ใช่สวนสัตว์
กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังกินไอติมอยู่
ไอติมเหรอ
ใช่
อร่อยไหม
อร่อย มันเป็นสีเรนโบว์
อร่อยไหมคะมันปัน
เฮ้ยค่ะ ทำไมเป็นสีบางอย่างนี้น่ะ อืมนะทำไมเป็นสีบางอย่างนี้อ่ะ